สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับพวกเราที่ช่องหมิวมู Channel กันนะจ๊ะวันนี้เราจะมาทำอะไรเดี๋ยวเราพาไปดูกันสองสาวทำอะไรกันอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
พ่อแม่ขึ้นมาก่อนค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนก่อน
ดูบ้าน
มาดึงฉันดึงฉัน
คือขึ้นง่ายมากตรงนี้
ลูกดื้อใกล้ฉัน
แม่ใหม่ใกล้ฉัน
ราคา38 ล้าน18 ล้าน18 35 ล้าน
พูดอะไรเลอะเทอะ
35ห้องน้ำ
วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูอัปเดตบ้านนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ถึงไหนแล้วคะพี่หมิว
สวัสดีค่ะ
ถึงไหนแล้วสวัสดีค่ะ โอเคตอนนี้เราถึงไหนแล้วคะบ้านเรา
ถึงบ้าน
ถึงบ้านอันนี้นะคะบ้านของเราเสร็จแล้วนะคะ
คุณแม่อยู่ในห้องน้องมุก
นี่คือบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่หมิวก็จะเอาที่นอนเอาอะไรเข้ามา
สกุชชี่ก็มาส่งแล้วนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะคือตอนนี้
เฟอร์นิเจอร์ส่ง
ถึงขั้นตอนไหนแล้วน้องมุก
ขึ้นโครงหลังค่ะ
ขึ้นโครง
ขึ้นโครงหลังคาเหล็กนะคะเชื่อมเหล็กแล้วแต่ก็คือยังไม่เรียบร้อยนะคะเพราะว่า ตอนนี้คือช่างเขาพักใช่ไหม
สงกรานต์
หยุ
ยังมีอะไรขัดใจนิดหน่อยๆค่ะ
ดสงกรานต์
ใช่
ซึ่งเราก็รอให้ช่างมาทำต่อแต่ตอนนี้คือเหล็กมันขึ้นสนิมแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวรอให้ช่างมาเก็บงานนะคะ
ถ้าเห็นชัดๆเห็นชัดๆก็คือตรงนู้น
เนี่ยก็คือเขาทาสีไม่ไอ้นี่ยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวอาจจะต้องมาเก็บสีทีนึง แล้วก็ตรง รอยต่อเหล็กใช่ไหมคานเหล็กกับ
เขาต้องทาสีใหม่
เสา
อ๋อแต่กุชชี่มีนาฬิกาด้วยอ่ะ
เขาก็ต้อง อะไร
มีอะไรอยู่
ทาสี
ต้องเติมอะไรนะเขาเรียกว่าต้องเติมปูนเข้าไปเหรอ
ใช่ต้องเป็นปุ่มที่เขา
มี
ข้อต่อ
อะไรในบ่อนั้นไม่รู้
นี่ก็อะไรในบ่อน้ำเขาดูบ้านกันอยู่มาบ่อน้ำ
มันเป็นนาฬิกา มันเป็นนาฬิกา
อะไร
มันคืออะไรพ่อ น่ะ
อันนี้อะไร
คือนาฬิกามันอะไร
ไม่ใช่ของเด็ก
บ่อเกอะของเล่นอันนี้ขุดไว้เพื่อให้พี่หมิวกับน้องมุกลงไป
อาบน้ำค่ะ
อาบน้ำนะคะเป็นสระกุชชี่
เชื่อไปหมด
โอเคก็เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดู
ดูไหนอะ
อันนี้คือ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานิดนึงแล้วเพราะว่าเริ่มเห็นคานแล้ว
พวกอาจจะดูออกแต่พี่หมิวยังดูไม่ออก
มันคืออะไรบ้าง
คานสูงเท่าไหร่ละคานสูงเท่าไหร่จากพื้นเนี่ย
ประมาณ 328 เซน
จากพื้นถึงด้านบน
202 2 เมตร 10 2 เมตร 80
ใช่เหรอ 2 เมตร 80 เซนนะคะก็คือเราต้องการให้
2 เมตร 80
เพดานมันสูงนิดนึงเพื่อที่ให้มันดูโปร่งเพราะ
นี่ขนม เรื่องค่ะ
ขนาดห้องเราก็ประมาณถ้าห้องโถงก็ประมาณเท่าไหร่นะ
9 เอ้ย
3 คูณ 6
เคยหลุดปะเนี่ย
ใช่ไหม แล้วก็ห้องนอน3คูณ 3อันนี้อยู่ห้องพี่หมิวห้องน้องมุกอยู่ด้านหน้านี้นะจ๊ะ
อันนี้อยู่ห้องพี่หมิว
ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูกันไปรอบ
ที่
คันตูด
ๆก็จะประมาณนี้พื้นตรงนี้ที่เขาแยกพื้นให้มันต่ำลงเพราะว่ามันจะเป็นห้องน้ำ2ห้องตรงนี้
อันนู้นห้องพ่อ
ใช่
ตรงนี้จะเป็นห้อง
ห้องเดียว
ครัว ไหนห้องครัวปิ้ง
อันนี้เป็นเว้น1 เซน
ห้องครัว
เป็น1 เมตร
เว้น1 เมตรช่องเข้าห้องน้ำระหว่างห้องน้ำกับห้องครัว
หนึ่ง เฮ้ยเมตร 50หรือ1 เมตรพี่ไม่แน่ใจเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่ง ใช่แล้วก็ห้องครัวเราอาจจะไม่ใหญ่มากเป็นครัวในบ้านตรงนี้
แล้วก็เป็นประตูสไลด์ฝั่งโน้น
สไลเดอร์นะคะสไลเดอร์
นั่งร้าน สไลเดอร์สแลนเดอร์
แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องแม่กับพ่อทำไมเหมือนเสามันเอียงปะ ทำไมมันเหมือนห้องแม่มันเฉลียงเฉลียงเลยไหนขอถ่ายดูดิ ตรงไหม
ไม่ตรงตรงตรง
ตรงใช่ไหม อันนี้จะเป็นห้องนอนของแม่กับพ่อนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องครัว อันนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้จนถึงพี่หมิวนี่ก็คือห้องโถง
ห้องโถงห้องโถง L9 L9 นะคะ
มันคือ L9 ยังไงอะ
นี่ไง
แล้วประตูบ้านอยู่ตรงไหนอะ
นี่
อยู่ข้างบน <laughs> ไม่ใช่
ใช่
อยู่ตรงนี้
นี่ อันนี้จะเป็นบันไดลิงนะคะ
ไดลิงเอาไว้ <laughs> ปีนขึ้นไปชั้น2
ปีนขึ้นไป
แต่เราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาทำไว้เพื่อที่จะทำจั่วหรืออะไรนะคะแต่เขาต่อเหล็กไว้เนี่ยมันคือมันยังไม่ตรงเดี๋ยวเราต้องให้ช่างมาดูว่ามันคือต้องแก้ไขยังไงต่อนะจ๊ะ
ปอก ใช
ตรง่นี้นะ1จุดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเขาก็อาจจะมาทำอีกทีแหละให้มันเรียบร้อยใช่ไหมเรายังไม่รู้ว่า
ถ้าไม่เรียบร้อยเดี๋ยวก็รู้ค่ะ
เพราะเราไม่ได้เป็นช่าง <laughs>
ตอนนี้ช่างบ่นอยู่นะคะ
เพราะตอนนี้ถ้าเกิดไม่เรียบร้อยเดี๋ยวให้พ่อมาทำเองนะคะ
พ่อบอกว่าพ่อจะทาสีเองแล้วอะ
นี่วิศวะของเรานะคะ โดราเรมอน
โดราเอมอน
โดราเอมอน
ทุกคนแล้วก็มีตรงเหนือที่เราเห็นข้างว่าเราก็สร้างกันก็จะเสร็จเลย
ถุงเท้าเลย
ใช่
อันนี้ของเราก็
เดี๋ยวเราก็มาลุ้นดู
จะตามไปไม่รู้เมื่อไหร่
เราต้องเลือกดีๆไงกระเบื้อง
อยากดูหลังบ้านอะตรงนั้นอะ
ไหนหลังบ้านตรงไหน
ข้ามไปได้ไหม
นี่ทุกคนข่าวความคิดเห็น
พาไปดู เรียวๆระวัง ระวัง
เปิดร้านทำเล็บดีไหม
หนูจะเปิดร้านทำเล็บแล้ว แต่ยังไม่ได้เรียนนะจ๊ะ
เพราะว่าตรงนี้มันเว้นเยอะ
มาดูมาดูทุกคน
คือรอบบ้านเรามันกว้างมากเลยนะคะทุกคน มันสามารถต่อเติมได้อีกอะ
เนี่ยมันเหลือประมาณ
3 เมตร
3 เมตร
ถึงไหม
กว้าง3 เมตรแต่ยาวไม่รู้เท่าไหร่นะยาวไปถึงนู่นอะ
โอ้โห ยาวมากยาวประมาณ9
ยาวมาก
เมตรอะ
คือสามารถเปิดแบบว่าบุฟเฟ่ร้านนั่งแคบๆกินได้
แต่เวลามองอย่างนี้เหมือนมันแคบใช่ปะแต่จริงๆมันใหญ่นะ
ใช่มันกว้างมันยังไม่เสร็จไง
ก็ขนาดในบ้านเลย
ใช่ก็ประมาณนี้นะคะโดยรวมก็อัปเดตให้ดูกันประมาณนี้เลย
เนี่ย เท่านี้เลย
แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าพอขึ้นผนังขึ้นอะไรแล้ว
จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงนะคะพวกเราก็ลุ้นขอให้มันด
อาจจะถ่าย อยากีถ่ายตอนแบบพอมันไปไกลๆอยากรู้ว่ามันจะแตกต่างไหมอยากรู้อะ
ใช่ เราก็เลยมาอัปเดตลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อแบบวันหนึ่งเราจะย้อนกลับมาดูใช่ไหม โอเคค่ะ ก็ฝากติดตามไปด้วยนะคะ ก็จะมีช่องทางไหนบ้างตอนนี้ มี Facebook เพจหมิวมุก
Facebook
Channel
Instagram หมิวมุก Channel TikTok หมิวมุก
TikTok
Channel นะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็แอปแดงก็คือ YouTube นั่นเอง
โอเค ก็คือ YouTube ของเราช่องนี้นะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย นี่บ้านอยู่ติดถนนเลยนะ มีสระว่ายน้ำด้วยนี่
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ ตรงนี้อีก3 เมตรยังขาดสระว่ายน้ำค่ะใส่สระว่ายน้ำได้
ขี้โม